สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับภาษาเกาหลีกับมิสเตอร์ยอนอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
โอเค คราวก่อนคลิปก่อนคือเราบอกว่า ผมชอบ ฉันชอบภาษาเกาหลีพูดว่า나는ตึ๊ดๆตามด้วยสิ่งที่ชอบแล้วก็을
좋아한 다
좋 아한다นั่นคือสิ่งที่เราชอบ
ใช่นะครับ
สมมติเราจะบอกว่าผมก็ชอบ เหมือนกัน ผมก็ชอบสิ่งนั้นเหมือนกัน ภาษาเกาหลีนะครับ พูดว่า 나도ตามด้วยสิ่งที่ชอบแล้วก็
나 도 음, 을 좋아한다.
을 좋아한다
음,
คือผมก็เหมือนกันคำว่าผมก็เหมือนกันนี่คือ 나도โดเนาะ ทีนี้ชอบเนี่ยภาษาเกาหลีอยู่ข้างหลังครับผม 좋아한다
ใช่ครับ
คือ ชอบเนาะคืออันนี้เนาะ 좋 아한다 คือชอบ
อืม 좋 아한다
ทีนี้สมมติว่าเราจะบอกว่าผมก็ชอบตึ๊ดๆสิ่งนั้นเหมือนกันเนี่ย คราวที่แล้วเรารู้แล้วว่าอาหารไทยภาษาเกาหลีพูดว่า
ครับผม
อาหารไทยภาษาเกาหลีพูดว่า
태국 음식
태국 음식 ใช่ป่ะ
태국 ไทย
อ่าฮะ
อาหาร
อาหารคือ음식
ใช่ครับ
โอเค โอเค ได้ละทีนี้สมมติว่าจะบอกว่าผมก็ชอบอาหารไทยเหมือนกันพูดว่าไงครับ
나도 태국 음식 좋아한다.
나도 태국 음식을 좋아한다.
나도 태국 음식을 좋아한다.
나도 태국 음식을 좋아한다.
ใช่ครับ
โอเคทีนี้จะบอกว่าผมก็ชอบเล่นกีฬาเหมือนกัน พูดว่าไงครับ
나도 운동을 좋아한다.
나도 운동을 좋아한다.
ใช่ครับ
운동 คือเล่นกีฬาเนาะ
운동เล่นกีฬานะครับ
เล่นกีฬาโอเคทีนี้ผมก็ชอบเมืองไทยเหมือนกันพูดว่าไงครับ
나도
อืม
เมืองไทย 태국을 좋아한다.
โอเค 나도 태국을 좋아한다 ก็คือผม
나 도 태 국을 좋아 한 다.
나 도 태 국 을 좋아한다 ขออีกรอบครับ
ใช่ครับ 나도 태국을 좋아한다.
โอเคเจ้าของภาษาพูดแล้วนะครับส่วนเราอย่างเราก็พูดได้แค่นั้นเนาะ
<laughs>
<laughs> ทีนี้ผมก็ชอบผู้หญิงน่ารักเหมือนกันโอเคผู้หญิงน่ารักภาษาเกาหลีว่าไงนะ
귀여운 여자.
귀여운 여자
ใช่ครับ
นะครับคำไหนครับคำไหนครับ ภาษาเกาหลี
귀 여운 여자
อันนั้นภาษาไทยอันนั้นคำอ่านคาราโอเกะนะครับ
โอเคครับ
โอเค귀여운ก็คือ3คำแรกเนาะ
ใช่ครับ
ยอจ่าคือผู้หญิงใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
คือ น่ารัก 귀여운 ผู้หญิง 여자.
โอเค
귀여운 여자.
จะบอกว่าผมก็ชอบผู้หญิงน่ารักเหมือนกันพูดว่า
나도 귀여운 여자를 좋아한다.
나도 귀여운 여자를 좋아한다
ใช่ครับ
ขออีกรอบครับ
나도 귀여운 여자를 좋아한다.
โอเค <laughs> Thank you very much.
Thank you นะครับ สวัสดีครับ.